ระทง อำเภอเขมราฐครับ ด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอเขมราฐครับพี่น้อง ลอยกระทงมื้อนี้บรรยากาศคนกำลังเริ่มมาครับ กระทงก็มีขายนะครับยี่สิบบาทสามสิบบาท นี่เป็นขนมปังครับ หลายครับพี่น้องกระทงมาซื้อเอาหน้างานได้นะครับ บรรยากาศของขายกันหลายครับพี่น้องของกิน ย่างเข้ามาข้างในก็จะมีผ้าแรงนะครับ ผ้าแรงครับพี่น้องไผมีหยังเขามากินได้ครับ มาคานี่ก็จะเป็น งานประกวดกระทงครับพี่น้องกระทงใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็นกระทง บ้านแสนสุขครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นกระทงบ้านหนองวิไลครับหมู่สิบเอ็ด ต่อมานะครับก็จะเป็นชุมชนบ้านโนนนาลีครับพี่น้อง ใหญ่ครับอลังการครับพี่น้อง หลายครับประเทศกระทงเขามาประกวด นี่ก็หมู่เจ็ดครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศครับ